สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะเราก็กลับมาในช่วงเวลานี้กับเรื่องราวของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะก็ตลาดหุ้นไทยเองนะคะต้องรอลุ้นกันว่าจะขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดกันหรือเปล่านะคะเราไปพูดคุยเรื่องราวของการลงทุนกับทางด้านคุณเอกภาวินสุนทราภิชาติกันนะคะสวัสดีค่ะคุณเอกภาวินคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะอ่าเกาะติดสถานการณ์ตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าต่อไปนะคะว่าอ่าเป็นอย่างไรต่อคะ
ครับ ถ้าดูดูย้อนไปเมื่อวานนะครับ ที่ เบสกรอบบน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ จุดมาได้ จริงๆมันก็มาจากหุ้น ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับ ที่นำขึ้นมาแต่ Big Cap ไม่ได้ตามนะครับ จริงๆก็เหมือนกับเอ่อไม่ได้มีคุณภาพมากนักถึงแรงขับดันเผอิญว่าเมื่อคืนเนี่ย น้ำมันดิบมันดันขึ้นมา เหนือประมาณ ห้าสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ หรือว่า ทำจุดสูงประมาณ ห้าสิบสอง เหรียญนะครับ ก็เลยวันนี้จะเห็นว่าเซ็ตก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ นำโดย ก็จะเป็นกลุ่มพลังงานนั่นแหละที่ ดันตลาดขึ้นมานะครับ สร้าง sentiment เชิงบวก ส่วนแบงก์ก็ rebound เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็ดูก็คืออยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อย จุดนั่นแหละนะครับ ที่เป็น แนวต้านถัดไป เช้านี้ก็ขึ้นมาที่ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด แล้วก็ยังต้องระวังนะ ถึงถึงโอกาสที่จะมีแรงขายออกมาที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดเนี่ย ผมมองยังยังมีโอกาสอยู่นะ ผมว่าจะดูอย่างเช่นนะตัวกลุ่มพลังงานที่นำขึ้นมาให้ระวังนะว่าไอ้เจ้าราคาน้ำมันดิบเนี่ยมันมีแนวต้านที่ ห้าสิบสอง เหรียญเหมือนกันนะครับ ที่เมื่อวานขึ้นมาถึงละ โอกาสไม่ผ่านแล้วก็ย่อตัวลงมาที่ประมาณ ห้าสิบ เหรียญอีกครั้งก็มีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าภาพ step ต่อไปเนี่ยกลุ่มพลังงาน ก็จะเริ่มขาดแรงหนุนละเพราะน้ำมันจะเริ่มย่อตัวจากแนวต้าน ห้าสิบสอง เหรียญนะครับ ส่วนอีกสองกลุ่มมันก็คืองบมันไม่ดีอยู่แล้วอะทั้งกลุ่มแบงค์ที่ภาพการฟื้นตัวยังไม่ชัดเจนใช่ไหมครับ ส่วนไอ้กลุ่ม ไอ ซี ที ตัวหลักงบ คิว สาม มันก็ไม่ได้ดีเช่นเดียวกัน ถามว่าลงมาตอบรับแล้วหรือเปล่า ก็ลงมาแต่โอกาสมันมันฟื้นตัวมันก็ยังจำกัดอยู่ เพราะว่ามองไปข้างหน้า คิว สี่ ก็ยังไม่ดี ปีหน้าก็ยังไม่ดี เพราะฉะนั้นมันมันเหมือนไม่มีเม็ดเงินแรงดึงดูดเม็ดเงินที่จะพอมาเข้าให้เป็นตัวนำตลาดได้นะครับ ก็ทำให้กลุ่มพลังงานที่ดีๆเนี่ยอาจจะเริ่มตื้อๆจากราคาน้ำมันดิบ แล้วส่วนกลุ่มอื่นๆนะที่ผมกวาดสายตามาดูส่วนใหญ่แล้วหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก rebound ขึ้นมามันก็ใกล้แนวต้านละนะครับ หลายๆตัวเหมือนกันทำให้เท่ากับว่าให้ระวังนะว่าเซ็ตจะเริ่มตื้อๆที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด แล้วก็โอกาสโดน take profit มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ส่วนประเด็นก็คือคืนนี้ใช่ไหมครับ ในส่วนของการประชุม อี ซี บี ใน ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราอะถ้าโอเคมันเป็น ด้านบวกก็คือมีการผ่อนคลายนโยบายการเงิน ส่งสัญญาณเพิ่มเข้ามานะครับ อาจจะดันเซ็ตเข้าไปเหนือ พันห้าร้อย ได้ แต่ว่ามันก็ผมว่าน่าจะเป็นแค่ระยะสั้นมากกว่าสุดท้ายก็ให้ระวังแรงขายดีกับกัน ถ้าเกิดว่าไอ้กับมีเอ่อ negative surprise เกิดขึ้นนะว่าเป็นไปตามข่าวลือหรือเปล่าที่จะไม่ขยายโครงการ คิว อี ที่จะหมดอายุในมีนาคมปีหน้านะครับ แล้วก็ทยอยลดวงเงิน คิว อี ออกมา ถ้าเป็นจริงเนี่ยแม้ว่าเขาจะมาปฏิเสธ ออกหน้านี้แล้วนะ สมมติว่าเกิดมีการส่งสัญญาณมาประมาณนี้ก็ให้ระวังว่าจะเป็นปัจจัยกดดันตลาด เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ คือก็ต้องยังเน้นว่าให้ให้เริ่มขายนะ ใครที่ไม่ได้เข้าเลยจะเข้าตลาดตอนนี้ นะครับ ให้ระวังว่า upside อาจจะไม่ได้เยอะนะ หรือว่าจะเข้าก็ควรจะกำหนดจุด cut loss ให้ดีๆนะครับ แล้วก็ทำตามอย่างมีวินัยด้วยควรจะเป็นเล่นสั้นเหมือนเดิมมีหุ้นอยู่ ก็เป็นลักษณะของการขายลดพอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวมองว่ายังต้องระวังแรงขายจากการปิด gap ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ส่วนหุ้น ถ้า follow ตามนะครับ อย่าง อย่างที่แนะนำ แนะนำมาเมื่อเมื่อวาน
วาน
เออเมื่อวานนะครับ น่าเป็นช่วงเช้ามันก็คือตัวเมกานะครับ ก็เริ่มขึ้นมาละ ตอนนี้ตอนนี้ให้คือแนวต้านเนี่ย มองไว้ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับ ยี่สิบสามจุดสี่ ยี่สิบสามจุดห้า ตอนนี้ราคาประมาณ ยี่สิบสองจุดสอง ยี่สิบสองจุดสาม เรา เราจะไม่ขาดทุนหรือเราจะไม่ล็อก profit เอ้ยเราจะต้องมีกำไรละ เพราะเราซื้อประมาณต้นทุนประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ทำให้ ดูมอนิเตอร์กรอบล่างระยะสั้นไว้นะครับ คือถ้าจะขึ้นจะขึ้นได้ต่อไปหาแนวต้านที่บอกไว้อะผมมองไม่น่าต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ แล้วนะ ถ้าต่ำกว่า ขายไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับ ล็อก profit ไปเลยกรณีที่ไม่ถึงแนวต้านนะ เผื่อเซ็ตมันย่อมย่อตัวลงนะครับ ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดหก ขายไปครึ่งหนึ่งก่อนเลย แล้วก็ ถ้า ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้แสดงว่ามันมันจะไม่ขึ้นละ ก็ขายทั้งหมดทำให้สรุป overall แล้วมันจะมี กำไรหน่อยๆก็ยังดีนะครับ แม้ว่าตลาดมันลงเราก็ยังสามารถที่จะล็อก profit ได้นะครับ แต่อันนี้มันยังไม่ลงมาไม่ถึงก็ถือต่อเพื่อรอขายตามแนวต้านที่บอกนะครับ ยี่สิบสามจุดห้า ด้านของตัว ที่ถืออยู่นะครับ เอส พี อาร์ ซี ก็ดูไม่ต่ำกว่า สิบสองจุดหก ก็ยังถือได้นะครับ แล้วก็ มีที่แนวต้าน สิบสี่ บาท สำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับ ด้านของอีกตัวหนึ่งฮาน่านะครับ ถ้าใครต้องเอ่อเล่นปันผลนะ ผมว่าก็น่าซื้อนะ เพราะว่าซื้อแล้วก็ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า วันอังคารหน้า เอ็กซ์ ดี นะได้ปันผลหนึ่งบาทเลย ถ้าคิดเป็นยิวตอนนี้ สมมติซื้อราคา สามสิบสาม บาท มันก็ยิว สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถือไม่กี่วันเองได้ยิว สามเปอร์เซ็นต์ แล้วผมว่าก็น่าสนใจแล้วก็ผลการดำเนินงาน ระยะสั้นมันจะเริ่มได้ปัจจัยหนุนเข้ามาจากออเดอร์ที่มันสั่งเข้ามาเยอะในช่วงสั้นนะครับก็มีโมเมนตัมที่ดีสำหรับตัวฮาน่านะครับก็คือหลักเล่นเอาผลผลนะครับด้านของตัวทีโม่เมื่อวานเหมือนกันแนะนำก็ทับซื้อไปแล้วนะครับ ต่ำกว่า
ค่ะ
สองจุดห้าศูนย์ cut loss นะครับไม่ต่ำกว่าผมว่าอันนี้น่าจะขึ้นไปปิด gap แถวประมาณสัก สองจุดแปด ได้นะครับไปเล็งขายแถวนั้นละกันนะใครซื้อไปแล้วก็ สองจุดห้า นะครับ cut loss หรือว่าจะซื้อก็รอย่อมาสักประมาณช่วง สองจุดห้าหก สองจุดห้า นะครับด้านของ ด้านของตัวตัวที่ให้รอหน่อยละกันนะครับตัวทิปโก้นะครับรอถ้าได้แนวรับสักประมาณ รับราคาช่วง สิบจุดห้าสิบจุดหกศูนย์
ซิปโก้
เนี่ย ใช่ครับ
ค่ะ
จะจะถือว่าโอเค downside มันจะไม่ไม่ค่อยมากนะ
รอรับสิบจุดห้า
เทียบกับจุด cut loss ที่ประมาณ ครับใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ต่ำกว่า
คัด
สิบจุดสองศูนย์ cut loss เพราะว่าถ้าเราเข้าเลยเนี่ยจุด cut loss มันจะไกลไปไง
แนวต้าน
ครับอาจจะรอย่อมาก่อนแนวต้านประมาณ สิบเอ็ดจุดเจ็ด
ค่ะ
นะครับก็เป็นเป็นตัวต่อที่สำหรับเมื่อวานที่แนะนำเข้ามา
ก็
ด้านของของตัวสัญญาฟิวเจอร์นะครับซีรีส์แซ ตอนนี้เก้าสี่สี่นะครับ ก็ยังขึ้นช้ากว่าภาพรวมตลาดเพราะว่าภาพรวมตลาดตัวนำมันหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านเก้าสี่แปดแต่ผมมองอาจจะเลื่อนจุด cut loss ไปที่ประมาณเก้าห้าห้าแต่ผมมองขึ้นเต็มที่เลยก็คือ น่าจะไปปิด gap ที่ประมาณเก้าห้าห้าเหมือนเซ็ตก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ยังเป็นเน้นเน้นเป็น short นะยิ่งได้ประมาณแถวประมาณสัก เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่แปด ยิ่งดีนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้เปิดนะรอเปิด Open Short ที่บริเวณดังกล่าวนะครับ ส่วนมีอยู่อาจจะเลื่อนจุด cut loss ขึ้นไปสักประมาณเก้าห้าห้านะครับถ้าสูงกว่าสูงกว่า cut loss ก็ถ้าเปิดไปแล้วอาจจะรอเปิดอีก short หนึ่งสักประมาณช่วงเก้าสี่แปด เก้าห้าศูนย์ก็ได้แล้วก็เอ่อทั้งหมดทั้งมวลเลยก็คือสูงกว่าเก้าห้าห้า cut loss นะครับด้านล่างด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีกรอบล่างอยู่ที่ประมาณสักเก้าสองแปด เก้าสามศูนย์ก่อนแล้วก็ถัดไปอยู่ที่เก้าร้อยสิบสามจุดเหมือนเดิม ส่วนทองคำนะครับก็บิดตัวขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญแล้วตอนนี้ก็ต้อง short เอ้ย cut loss ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับน่าจะ เริ่ม rebound ได้แล้ว ครับผมก็
ค่ะ
cut loss ไปก่อนส่วนจะเปิดใหม่เดี๋ยวรอก่อน
ค่ะในทางเทคนิคเองคุณเอกภาวินช่วยไปดูตัวเซตนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะที่คุณเอกภาวินมองว่าหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
จุดนี้มันปิดแกป ถ้าปิดแกปแล้วมันทำไมต้องต้องต้องไหลลงต่อฮะ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าคิดตามตามหลักง่ายๆก็คือไอ้แกปเนี่ยมันเป็นมันเป็นการที่กระดาษเอ่อตลาดเปิดกระโดดลงมาใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ย คนก็จะขายไม่ทันเพราะฉะนั้นทุนมันก็หลักๆตลาดเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุด อันนี้ที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็น ในส่วนของ แรงขายที่จะมีเข้ามาจากคนที่ติดในรอบก่อนและขายไม่ทันนะครับซึ่ง ผมว่าก็เยอะนะครับและถ้าวัดแนวต้านเนี่ย เอ่อ มันก็ได้ประมาณใกล้ๆสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือว่าสูงหน่อยก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดครับผมแล้วก็จะดูตัว พลังขับเคลื่อนมันก็เริ่มหายไปค่อยๆหายไปหายไปนะครับผมอย่างพลังงานเนี่ยก็ให้ระวังน้ำมันที่จะชนประมาณสัก ห้าสิบสองเหรียญ ครับก็เลยมองว่าผมว่าเออน่าจะขายไปบ้างนะที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย จุดหรือว่าให้ระวังแรงขายครับ
ค่ะ อืม กำลังดูว่าการ ขึ้นลงของเซ็ตในรอบนี้จะ เป็น pattern time frame ไหนที่คุณเอกภาวินมองมองจุดนี้นะคะ
ครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือ
ใช้ time frame
มองเป็น เป็น
pattern อะไร
ดู daily ก็ได้ครับผม ดู daily ก็ได้แล้วก็การฟื้นตัวมาก็จะเป็นลักษณะของการ การแค่ rebound นะครับเหมือนเดิมเลยสมมุติว่าผมลองวัด
ค่ะ อืม
เอ่อทั้งรอบเลยนะที่ตั้งแต่จุดสูงรอบเก่าเลยที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดใช่ไหมครับแล้วก็ จุดต่ำที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด อันนี้เป็นรอบใหญ่นะที่ลงมาแล้วก็เริ่ม rebound เนี่ย มันก็จะได้แนวต้านถัดไปก็ประมาณห้าหนึ่งสองนะพี่มันก็อยู่ไล่ๆแถวเนี้ย พันห้า หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
จุดครับแถวเนี้ย
ค่ะค่ะ
ครับ ผม
time frame time frame day นะอืมอืม
daily ใช่ครับ daily คือวัดรอบรอบภาพรวมที่ลงมารอบก่อนเลยตั้งแต่
ค่ะค่ะ
หนึ่งห้าหกศูนย์ ลงมาที่ หนึ่งสามห้าศูนย์ ครับ ตอนนี้มันจะกินฟิโบนัชชีที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง จุด
ค่ะค่ะ
ครับ
พอดีพี่คุยกับคุณกรภัทรเขาบอกว่า time frame week รูปแบบของ
ครับ
รูปแบบของเซตเริ่มที่จะดีแล้วก็เป็นทางขึ้น ถ้าเป็น week
คือ สำหรับผมเนี่ยคือถ้าจะดีจริงๆเนี่ยผมต้องนู่นเลยครับพี่ รอผ่านไฮเดิมก่อนอะที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดอะเพราะผมมองยังมองเป็นสามเหลี่ยม ผมว่าแกว่งเป็นสามเหลี่ยม
ค่ะ
ครับ อืม คือยังเป็นแกว่งในกรอบครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันค่อนมาด้านบนอีกละ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงที่จะโดนโดน take profit ครับผม
อืม อืมอ่ะ
คือถ้าติดมุมมองคือต้องต้องผ่าน high เดิมก่อนที่ประมาณหนึ่งห้าหกศูนย์
ค่ะ
ครับผม
อืมได้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็อ่า ติดตามนะฮะในเรื่องราวของการเคลื่อนไหวดัชนีหุ้นไทยต่อไปด้วยแต่หุ้นนี่กลุ่มคุณเอกภวินก็ลักษณะเป็นเทรดด้วยกันใช่ไหมฮะ หุ้น
ครับหุ้นไหนนะครับพี่
หุ้นที่แนะนำก็เป็นลักษณะเทรดไปก่อนในช่วงนี้
ใช่ครับ แต่ผมผมอาจจะแนะนำอย่างหนึ่งว่าเอ้ยอาจจะอาจจะเริ่มลดเม็ดเงินลงบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดสมมติมันมันเฮโลโดนเทคทั้งตลาดเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
ตัว หลาย ๆ ตัวมันขึ้นมา ผมว่ามันมันจะใกล้แนวต้านละ ที่ผมลองดูหลาย ๆ ตัวนะครับ อืมที่ลูกค้าถามมาแล้วก็ลองลองเปิดดูกราฟดูเนี่ยเอ้ยเอ้ยมันขึ้นชน upside เนี่ยไม่ก็เยอะนะจากปัจจุบันเนี่ยที่ขึ้นมาครับ
ได้ได้อ่ะเดี๋ยวพี่รอต่อเนาะ
ครับผมครับ ก็เหมือนเดิมต้องระมัดระวังนิดนึงครับ
อ่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะคุณเอกภวินขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม